สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแนะนำการปลดเครื่องที่ติดรายเดือนแบบนี้ด้วย Simera Pro นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นของ Realme c สาม นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย เอ่อ เรามาที่เครื่องนะครับ เปิดตัว Simera ขึ้นมา ตัวนี้ปิดให้สนิทนะครับ ปิดเครื่องให้สนิท โอเคเราเปิด Simera ขึ้นมานะครับ เอ่อ กด เอ่อ เพิ่มเสียงลดเสียงค้างไว้แล้วก็เสียบสายครับ โอเค ปกติน่าจะไม่ต้องกดก็ได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง ก็โอเค รอให้ตัวโปรแกรม Detect ตอนนี้เครื่องไม่ได้กดอะไรนะครับ ก็เราทิ้งไว้ เสียบสายแล้วก็รออย่างเดียวครับ รอให้ตัวโปรแกรม Detect เครื่องก่อน ซี พี ยู เอ็ม ที เค รุ่นใหม่ๆง่ายนะครับ ในการปลดที่เครื่องที่ติดรายเดือนนะครับ ตัว Simera Pro สำหรับใครที่มีก็จะจบงานง่ายนะครับ ตัวนี้การปลดสามารถ ยังคงข้อมูลลูกค้าได้นะครับ ข้อมูลลูกค้าที่ที่ที่ค้างอยู่หรือคือที่ใช้งานอยู่ก่อนที่มันจะล็อกนะครับ แล้วโอเค เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาปุ๊บอ่ะโปรแกรมก็จะโชว์ว่าตัวเครื่องเป็นรุ่นไหนนะครับ ซี พี ยู อะไรครับ กด bootloader ครับ แล้วก็ unlock boot นะครับ start เครื่องจะถามว่าเราต้องการ unlock boot จริงไหมโอเคครับ รอสักพักนะครับ โอเค เขียวแล้ว โอเคนะครับ อ่า เราก็ถอดสาย กดเปิดเครื่องครับ ผมกดเปิดเครื่องแล้วผมกดเอ่อลดเสียงค้างไว้นะครับ ผมจะเข้าไปเอ่อ recovery mode นะครับ เครื่องไม่ยอมปิด ผมบังคับปิดครับ อ่า เครื่องแล้วก็ power off นะครับ โอเค ปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับ แล้วผมก็ เสียบสายกดเพิ่มเสียงลดเสียงไว้ครับ เสียบสาย โอเค โปรแกรม Detect เราก็ปล่อยนะครับ ตอนขั้นตอนเมื่อกี้เนี่ยเราทำการ unlock boot เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ทำการแฟลชไฟล์ เข้าไปในเครื่องนะครับ โอเคครับ เครื่องเจอแล้วเราก็มาตรงที่ Restore and Backup นะครับ แล้วก็มาที่ Restore นะครับ browse ไปหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังหาไฟล์ไม่ได้นะครับ ก็ ทักมาถามได้นะครับ ผมแนะนำได้นะครับ แต่ผมไม่มีให้นะครับ ไม่มีขายไม่มีขายด้วย ผมจะแนะนำห้อง support ให้นะครับ มีเยอะครับพี่ๆที่เปิด support ไฟล์ต่างๆไว้ ตัว เอ็ม ที เค ตอนนี้เกือบเกือบทุกรุ่นนะครับ สามารถทำได้ Unlock Boot ผ่านตัว Simula แล้วก็แฟลชไฟล์ง่ายครับ จบจบง่ายแล้วก็ไม่ไม่เสียงเครื่องดับด้วย โอเค เรา browse ไฟล์มาอ่าได้ browse ไฟล์มาใส่แล้วก็กด start เลยครับ โอเค เรา มันติ๊กให้ทุกไฟล์อยู่แล้วเรากดโอเคเลยเลยครับ ย้ำอีกทีครับ โปรแกรมก็จะทำการแฟลชนะครับ ก็ ค่อนข้างเร็วนะครับ ก็ประมาณสัก น่าจะประมาณไม่เกินสิบนาทีนะครับ ก็เสร็จ อันนี้เดี๋ยวผมเร่งวิดีโอไปถึงตอนเสร็จเลยเลยแล้วกันครับ เครื่องก็จะเปิดขึ้นมาเองนะครับ เครื่องก็จะทำการเปิดขึ้นมาเองนะครับ มันขึ้นเขียวหมดทุกอันละ ใช้เวลาแฟลชทั้งหมด โอเค รีบูตเลยครับ เครื่องนี้ผมได้ทำการล้างตั้งแต่แรกนะครับดังนั้นเปิดมาเครื่องก็จะติดหน้าตั้งค่าภาษานะครับสำหรับเครื่องทั่วๆไปมันจะไม่ติดหน้าข้างอ่าไม่ติดหน้าตั้งค่าภาษานะครับ มันก็จะเข้าใช้งานได้เลย ลองทดลองใส่ซิม เอ่อลองใส่ซิมต่างๆดูครับ ลองใส่ซิมต่างค่ายดูว่าจะใช้งานได้ไหมแต่ส่วนใหญ่ก็ใช้งานได้ครับ ข้อมูลลูกค้าก็ยังคงอยู่ โอเคครับ